โอเค สวัสดีครับ ผม NAKSIT RIDER CLUB นะฮะ วันนี้ก็ ครบ พัน โลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดู ว่าเขา service อะไรกันไปบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับรายละเอียดนะครับ ตามประมาณนี้นะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ สอง ลิตรนะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับ ไส้กรองน้ำมัน สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ สำหรับยี่ห้อน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ คุ้นๆกันอยู่นะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ก็ เป็น Fully Synthetic หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ได้บอกไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีเกรดอะไรต่างๆนะครับ อยู่ข้างขวดนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นของศูนย์เลยนะครับ ก็จะให้มาประมาณนี้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ที่ผม ได้ทำไปก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับสำหรับสปรินท์หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ วันนี้ก็ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ แล้วก็จะมีพวกคู่มือนะครับ คู่มือด้านในเนี่ยก็จะมีการลง book นะครับ ลง book ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้อย่าลืมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขายหรือทำอะไรไปเนี่ยอาจจะมีผลนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ปัญหาเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ ปัญหาที่เป็นอาการหนักๆนะครับ อาการเบาดับเนี่ยก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็หายไปนะครับ ถ้าไม่ ขี่ลุยลูกระนาดหนักๆนะครับ มันจะเป็นเฉพาะช่วงเช้านะครับที่เป็นนะครับ ยางนะครับ ยางที่ใช้มา พัน กิโลนะครับ ผมขี่ระยะทางออกทริปเนี่ย ก็สักประมาณ สองร้อย กิโลนะครับ มีอาการลื่นให้เห็นบ่อยมากนะครับ เป็นยาง Maxxis นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีกำลังพอที่จะเปลี่ยนนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่ายางที่ติดรถมาเนี่ย ผม การันตีเลยว่ามันไม่ work เท่าไหร่นะครับ มันลื่นแน่นอนนะครับ เคยโดนฝนนะครับ วันนี้วันนี้ก็ขี่โดนฝนมานะครับ ก็มีอาการ ลื่นนะครับ ลื่นให้เห็นนะครับสะบัดไปสะบัดมานะครับ ยิ่งขี่ด้วยความเร็วสูงนะยิ่งอันตรายนะครับ อันนี้เพิ่นว่าผม ขี่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าทำสำหรับการออกทริปเนี่ย ยางเส้นนี้ผมคาดว่าน่าจะใช้สักประมาณอีก ห้าพัน กิโลนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนพร้อมกับน้ำมันเครื่อง รอบต่อไปเลยนะครับ ก็มีเรื่องราวมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี ในการถ่ายรอบคันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูด้วยแล้วกันนะครับ แต่จะไม่มีเสียงพูดแต่อย่างใดนะครับ ผมอยากให้เห็นมิติรถนะครับ แล้วก็ดูกันเพลินๆนะครับ ไม่ใส่ดนตรีไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นการดูรอบคันแบบ exterior around นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเรื่องราวมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับ NAKSIT RIDER CLUB สวัสดีครับ